จะให้จับตามองนั่นก็คือที่อินเดียนั่นเอง อินเดียณเวลานี้เนี่ยเป็นอันดับสี่ของโลกนะ เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเองเมื่อวานตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่นแปดพัน คนค่ะทำให้เวลานี้เนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมของอินเดียตัวเลขกลมๆอยู่ที่ ห้าแสน คนแล้วนะคะแล้วก็คาดการณ์ว่าตัวเลขจะยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยการระบาดของโควิด สิบเก้า ในอินเดีย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาที่บอกคุณผู้ชมไปว่าวันเดียวเท่านั้นเองมีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน นี่เป็นสถิติการติดเชื้อรายวันสูงที่สุดทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมขณะนี้ เพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าแสน คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าดูกันตัวเลขสำหรับเรียลไทม์ณเวลานี้เนี่ยอินเดียผู้ติดเชื้อ ห้าแสนเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบหก คนค่ะ ในขณะที่ตัวเลขผู้ที่เสียชีวิตในเวลานี้ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเก้า คนนะคะ ผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนในช่วง ห้า วันที่ผ่านมานี่ถือว่าทำให้อินเดียถูกจับตามองอย่างมากเลย การรถไฟของอินเดียมีกำหนดจะกลับมาเปิดให้บริการรถไฟโดยสารตามปกติอีกครั้งในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ ซึ่งรัฐบาลต้องประกาศเลื่อน โดยจะยังไม่เปิดให้บริการจนกว่าจะถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม รถไฟหยุดให้บริการมาตั้งแต่รัฐบาลประกาศมาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะคะ ส่วนเที่ยวบินภายในประเทศกลับมาให้บริการในบางเส้นทาง แต่การตัดสินใจของรัฐบาลในการรื้อฟื้นการให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศคาดว่าจะมีขึ้นในเดือนหน้านี้ค่ะ คราวนี้พาคุณผู้ชมมาดูตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั่วโลก เวลานี้เนี่ยใกล้แตะ สิบ ล้านคนแล้วนะคะ อยู่ที่ เก้าล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกสิบแปด คน ตัวเลขผู้เสียชีวิต สี่แสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ผู้ที่ได้รับการรักษาหาย ห้าล้านสามแสนหกหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คนค่ะ สหรัฐอเมริกาก็ยังคงเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อรายวันสูงสุด ทำให้ยอดผู้ที่ติดเชื้อสะสมของสหรัฐอเมริกาสูงที่สุดในโลกนะคะ ตัวเลขล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบหก คนค่ะ ในขณะเดียวกันตัวเลขผู้ที่เสียชีวิตของสหรัฐอเมริกาก็สูงเช่นเดียวกัน หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ คน ส่วนบราซิลตามมาเป็นอันดับสอง ตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าสิบสี่ คน เสียชีวิต ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้า คน ส่วนรัสเซียค่ะมาเป็นอันดับสาม ตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสม หกแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คน เสียชีวิต แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คน ส่วนอินเดียอย่างที่บอกไว้อันดับสี่นะคะ ตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อสะสมของเขาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบหก คน และเสียชีวิต หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเก้า คนค่ะ
ค่ะ